พานางวันดี
3 นิ้วครับ โจไดครับ
1,500 วัตต์
1,500 วัตต์ครับ 4 แผง
ครับ 4 แผง จิงโกะ 410 วัตต์ 4 แผง
ส่งไกลเท่าไหร่ครับ ตัวนี้
นี่64 เมตร
64 เมตรนะครับ น้ำปลายท่อครับ ท่อ 3 นิ้วครับ
อ๋อ น้ำแรงดี
ปั๊มอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงต้นไม้ อันนี้ใช้ในการเพาะปลูกอะไรครับนี่
ขอต้นกล้าครับผม
ต้นกล้าส่งทั่วประเทศนะครับ
ส่งครับส่ง
ติดต่อได้นะครับร้านต้นกล้าอาชีพครับ
ถ้าเยอะถ้าเยอะถ้าเยอะส่ง เมื่อทานรถสองมันจะเท่าไหร่
กุ้งกว่ากันเหรอ คุณนะ โอ้อันนี้รถ2 นิ้วนะครับ อันนี้เพื่อส่งไปข้างหน้าเนาะ สามมาจบอยู่นี่นะ
ตามแค่นี้แหละนี่ได้เชื่อมตัวนี้ ว้าถึงใจใช้ได้
พลังงานฟรีๆนะครับ ไม่ได้เสียค่าไฟค่าน้ำมันนะครับ
ใช่ อันนี้ ไอโซลาร์เซลล์นะ
โซลาร์เซลล์ครับ พลังงานแดดครับ อันนี้แดดดีด้วยนะครับ
เฮ้ยฟ้าปิดหาย
เดี๋ยวมาดูคลิปหน้านะครับ คลิปนี้จบไปแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ